วันนี้นะคะพี่ณดาก็จะมารีวิวนี่เลยค่ะ เป็นเซ็ตขูดสีนะคะ
ฮะ ไม่ใช่ ที่ขุดอัญมณี
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วนี่เลยค่ะ ก็คือมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราลองขุดดูว่าเราจะได้อัญอัญมณีตัวไหน มันจะเป็นก้อนหัวใจแบบนี้เลยค่ะทุกคน
แล้วมันก็จะมีไม้ขูดมาให้
Wow.
มาแบบไหนคะ
เหมือนสบู่เลยอะ
อ้าวอันนี้ก็อยากขุดช่วยพี่จังเลย น้องเรียวบอกว่า มาหนูช่วยขุด หนูอยากขุดอัญมณีกับพี่จังเลย เงี้ย
เอาหนูจะเอาอัญมณีไปทำอะไรคะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นหนูนานเป็นกำลังใจให้พี่ตรงนี้นะ
และไม่ได้มีกำลังใจแค่ตัวเดียวด้วย
เดี๋ยวพี่ พี่ทับก็บอกว่า ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ นี่มา
โอเค
ฉะนั้นวันนี้เรามีสามก้อนนะคะ ทุกคนอ่ะเราแกะมาก่อนเลย
ค่ะ
แกะออกมาก่อนเลยสามก้อน
นี่เราลุ้นนะคะว่าเราจะได้อัญมณีสีอะไร
น้องก็ป่วนมาก
แต่ตอนเนี้ยเราอ่ะไม่ควรลุ้นว่าเราจะได้อัญมณีสีอะไรเราควรลุ้นว่าเราจะแกะได้หรือเปล่า
แต่ทุกคน เราก็จะช่วยพี่ณดาแกะพี่
เพราะว่า เพราะว่าหนูก็แกะยาก
อ๋อน้องเรียวบอกว่า มาเดี๋ยวหนูช่วยแกะพี่มามามา
หนูจะเผลอกินพลาสติกเข้าไปนะริว
ห้ามกินนะริวนะ โอเคค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขุดเลยมาคุณแม่มาถ่ายค่ะ
ได้เลยค่ะ
ถ่ายใกล้เลย
ใกล้ๆเลยมาค่ะ
ขุดเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดหนูขูดแบบนี้แม่คิดว่ามันจะเสร็จง่ายไหม
ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยค่ะ ถ้าหนูขูดแบบนั้นนะนะ
โอ้
เพราะว่ามันต้องอยู่ใจกลางของโลกแน่เลย
อืม
บอกว่ามันจะมีสี่สี่ชิ้นนี่หนึ่ง
อืม
เราต้องขุดให้เจอสี่อัน
สี่สี่แปดแปดบวกสี่แปด ได้สิบสองอัน
ใช่สิบสองก้อน
Wow.
โอ้โห
หนูค่อยๆขุดไปหนูกลัวเจ็บ
ใช่มันมีเรื่องเจ็บมืออยู่นะ
นี่ทุกคนเห็นสีเขียวไหม
เห็นแล้วแสดงว่าพี่ณดามาถูกทางขุดจากข้างหลัง
ในในกล้องเห็นไหม
อืม
ในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นอะดูใหม่นี่หรอ
นี่ค่ะพี่ณดาขุดจากข้างหลังมาเริ่มเห็นเขียวๆแล้วนะคะ
สิ่งที่หนูได้เป็นวงกลมแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย
ไหนไม่เห็นเหรอคะก็ไม่เห็น
ในกล้องเห็นไหม
ไหนหนูอยากได้แบบไหน
วงกลมอะแบบเนี้ย
หนูอยากได้แบบไหนคะ
ที่มันเป็นวงกลมอะทุกคนเห็นไหม วงกลมแบบเนี้ย
มองไม่ค่อยชัดอ๋อโอเค แบบนี้แต่ว่าเราได้แบบนี้ ไม่กลม
พี่ณดาอยากได้แบบ
ทุกคน
เราจะเอาสะสมไว้เป็น
คุณแม่ก็ได้เริ่มเจอแล้วเหมือนกันนะ
เราจะเอาสะสมไว้เป็นมณีนาคานะฮะ ไปแต่ อันนี้
นี่เราก็บ่นเหมือนกัน
<laughs> บ่นว่าอะไร
บ่นว่าไม่เจอ
บ่นว่าไม่เจออ่ะก็จริง แม่ช่วยหนูขุดก้อนนี้หน่อยได้ไหม
อุ๊ยอันนี้มีแค่สองอันเองอะลูก
เอาเหรอ
ใช่
ทำไมมันใจร้ายกับเราจังเลย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ณดาไปล้างให้ดู
นี่
ทุกคนคะ ตอนนี้เราได้ขุด ขุดสมบัตินะคะ
ใช
เส่ร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูสิคะสิ่งที่เราได้มาเราได้มา
Wow.
อ่าเราขุดสามก้อนใช่ไหมคะลูกเราได้ก้อนละ สี่ชิ้น
อ๋อ
สองก้อน
แม่สีเขียวมันไม่ได้มีแค่สองอันนะ
เราได้ก้อนละสี่ชิ้นสองก้อนแล้วก็มีก้อนหนึ่งที่ได้แค่สามชิ้นใช่ไหมคะลูกลองนับดูซิถูกไหม ได้กี่ก้อนคะ
หนึ่งสอง ได้สิบเอ็ดค่ะ
ใช่ เพราะปกติถ้าก้อนละสี่มันก็จะเป็นสี่สามสิบสองใช่ไหมคะ
แม่แต่ว่ามัน
มันมีก้อนหนึ่งที่เป็นสามชิ้นไงคะ
แม่แต่ว่าหนูสังเกตว่า
อุ๊ยก้อนนี้สวยสุดค่ะ
หนูสังเกตว่ามันไม่เราเราไม่ได้เห็นแค่สีเขียวสองอันนี้นะ
มันมีสีเขียว โอ้ เหมือนมันเปลี่ยนสีเลยเนาะลูกเนาะ เนี่ย อันนี้เหมือนเป็นสีเขียวที่มันเขียว เขียว เขียวอ่อนกว่านี้ใช่ไหมลูก
ใช่อันนี้ก็
ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบ
เล่นหมากเก็บกันค่ะ
ถ้าชอบ
ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะ พี่ณดาจะได้ไปหาของเล่นที่สนุกสนุกแล้วก็น่าสนใจมาให้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้พี่ณดากับคุณแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี